ตรวจดวงชะตาวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ เดินทางท่องเที่ยว Happy Life ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนมิถุนโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพมรณะ จริงๆภพมรณะต้องถือว่าเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเดินทางหรือเกิดการเปลี่ยนแปลง อันนี้เรียกว่าดีนะคะ แต่ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยต้องมองว่าในช่วงต้นปักอะค่ะ ดาวประจำตัวเข้าสู่จุดเสื่อมนะ ต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บป่วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ดาวประจำตัวดาวพระพุธโคจรเล็งลัคนาร่วมกันกับดาวศุกร์ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามากมัวเมาเสพสมจนสมสาร ก็จะเป็นช่วงที่ปลายเดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะโอ้กินเที่ยว หรือแบบมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้อย่างเต็มที่นะ เพราะว่าดาวพระพุธโคจรได้อุดมเกณฑ์ด้วย แต่ตอนเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวเริ่มโคจรอ่อนแรง แต่เพื่อนก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่าดาวศุกร์ดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรยังโคจรเล็งลัคนาอยู่ค่ะ มันเหมือนเอ่อคนใกล้ชิดของเราเนี่ยอาจจะมาชวนคุณนะไปทำเรื่องอะไรสนุกสนุก ชวนคุณไปทำเอ่อชวนคุณไปเดินทางท่องเที่ยว ชวนคุณไปกินดื่มเที่ยว เลยทำให้คุณดีๆไม่ได้นะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ทำมาแบบเต็มที่แล้วนะ แต่ก็ยังเป็นช่วงต่อเนื่องนั่นเองนะ คนใกล้ชิดนี่แหละที่มามีอิทธิพลกับคุณ ทำให้คุณรู้สึกสนุก มีความสุข ได้ใช้จ่ายเงิน ได้แต่งตัวสวย ได้แต่งตัวหล่อ ได้กินหรูอยู่ดี แต่ก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ดวงนี้โคจรเป็นพินทุบาทอยู่นะคะ บางทีเราไม่รู้จักเซโนนะคะ เราก็ไปกับเขาไปทั่วกลับมาเราก็อาจจะไม่สบาย หรือว่าเราไปกับเขาไปทั่วกลับมาก็อาจจะเงินหมดได้ มองว่าในช่วงต้นปักนะคะ ดาวประจำตัวตกภพมรณะเรื่องของการเดินทางโดดเด่น และชีวิตก็จะมีความสุขมากๆค่ะในช่วงต้นเดือนนี้ค่ะ และในช่วงต้นเดือนก็อาจจะมีโอกาสค่ะได้โชคนะ จากหวยจากหุ้นจากลูกค้าของเราก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยก็จะนำโชคมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์มาจากช่องของคำว่าปุตตะ ปุตตะกลาภะนะคะ โคจรเล็งลัคนาของคุณ แล้วก็เป็นเกษตรสลับเรือนด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าคนใกล้ชิดใครคนไหนนะคะ อาจจะมาให้โชคกับคุณก็ได้ค่ะ ในช่วงต้นปักนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ